สวัสดีครับผมนายสมศักดิ์ไตรศักดิ์นะครับสมาชิกสภาจังหวัดนครราชสีมาเขตอำเภอห้วยแถลงนะครับ เนื่องใน วาระปีใหม่ของไทยเรานะครับก็คือวันสงกรานต์นะครับพร้อมทั้งเป็นวันครอบครัวด้วยนะครับ ผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในสากลโลกนะครับพร้อมกระทั่ง ดวงวิญญาณของท่านท้าวสุรนารีแล้วก็หลวงพ่อศรีของเรานะครับซึ่งเป็นที่เคารพของชาวอำเภอห้วยแถลงนะครับให้พี่น้องชาวห้วยแถลงนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดอะไรให้สมปรารถนานะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ และก็สุดท้ายนี้นะครับของขวัญปีใหม่ สำหรับปีนี้นะครับสงกรานต์ปีนี้นะครับผมก็ได้ ทำถนนเส้น หน้าบ้านลูกปลาการเกษตรนะครับไปถึงบ้านสระแก้วนะครับด้วยจำนวนงบสามสิบล้านนะครับซึ่งถือว่าเป็นเส้นที่สำคัญเพราะว่านักเรียนนะครับ ได้ใช้ถนนเส้นนี้นะครับสัญจรไปมาเพื่อที่จะไปโรงเรียนนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับด้วยงบประมาณสามสิบล้านพร้อมไฟแสงสว่างเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่พี่น้องชาวห้วยแถลงทุกๆท่านนะครับให้เดินทางด้วยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ